เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้เจ้าพวกรถไฟเหาะเนี่ยมันวิ่งฉิวไปได้ยังไง หรือตอนที่เราเล่นสไลเดอร์น้ำทำไมมันถึงได้เร็วขนาดนั้นคำตอบของเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ มันซ่อนอยู่ในคำสองคำที่ฟังดูธรรมดามากๆเลย แต่ในโลกฟิสิกส์แล้วทรงพลังสุดๆครับคำนั้นก็คือ งานและพลังงาน เดี๋ยววันนี้เรามาไขความลับนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่คำถามชวนคิดนี่เลยดีกว่าครับ เคยสังเกตไหมว่าทำไมเวลาเราเล่นสไลเดอร์น้ำเนี่ย เราถึงพุ่งลงมาเร็วมาก ทั้งๆที่มันก็ไม่มีเครื่องยนต์อะไรมาติดไว้เลยใช่ไหมครับ ไม่มีใครมาผลักเราด้วยซ้ำแล้วไอ้ความเร็วขนาดนั้นน่ะ มันมาจากไหนกันแน่ เพื่อที่จะหาคำตอบของเรื่องนี้นะครับ เราต้องไปทำความรู้จักกับแนวคิดพื้นฐานมากๆ ในทางฟิสิกส์กันก่อนเลย เอาละครับ ก่อนอื่นเลยนะ เราต้องมาเคลียร์คอนเซปต์แรกกันก่อน ก็คือคำว่างานนี่แหละครับ คือในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยคำว่างานมันก็อาจจะหมายถึงการนั่งทำงานหน้าคอม การอ่านหนังสือสอบอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ในโลกของฟิสิกส์แล้วเนี่ยนะ โอ้โห มันคนละเรื่องกันเลยครับ นี่คือหัวใจของมันเลยนะครับ งานในทางฟิสิกส์เนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมี สอง อย่างนี้ครบเท่านั้นครับ หนึ่ง คือแรงที่มากระทำและ สอง คือการเคลื่อนที่ที่เกิดขึ้นตามแนวแรงนั้นเลย ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปนี่คือจบเลยนะ ไม่นับว่าเป็นงาน อย่างที่เขาชอบยกตัวอย่างกันนะครับ การออกแรงผลักกำแพง คือเราออกแรงสุดชีวิตเลยนะ แต่กำแพงมันไม่ขยับ ในทางฟิสิกส์แล้วเราไม่ได้ทำงานเลยสักนิดเดียวครับ มาดูเคสที่ง่ายที่สุดกันก่อนเลย อย่างในภาพนี้เลยครับ สมมติว่าเราออกแรง F ผลักกล่อง แล้วกล่องมันก็เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกับที่เราผลัก เป็นระยะทางเดลต้า x แบบนี้เราสามารถคำนวณงานที่เกิดขึ้นได้ง่ายมากๆเลยครับ ก็แค่เอาขนาดของแรงมาคูณกับระยะทางที่มันเคลื่อนที่ไป นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการคำนวณงานในทางฟิสิกส์เลย แต่เรื่องมันน่าสนใจขึ้นไปอีกครับ เพราะว่าทิศทางของแรงเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ คือถ้าแรงที่เราให้ไปเนี่ยมันอยู่ในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ อันนี้เราจะเรียกว่างานเป็นบวกครับ ซึ่งมันจะไปช่วยเพิ่มความเร็วให้วัตถุ แต่ในทางกลับกัน ถ้าแรงมันสวนทางกับการเคลื่อนที่ล่ะ อย่างเช่นแรงเสียดทาน แบบนี้จะเกิดงานเป็นลบครับ ซึ่งผลของมันก็คือทำให้วัตถุช้าลงนั่นเอง งั้นเรามาสรุปประเภทของงานเป็น สาม แบบง่ายๆ ตามนี้เลยนะครับ หนึ่ง. งานเป็นบวก ก็คือแรงมันช่วยให้เคลื่อนที่ได้ดีขึ้น สอง. งานเป็นลบ คือแรงมันมาขัดขวางการเคลื่อนที่ และสุดท้ายงานเป็นศูนย์ครับ อันนี้คือตอนที่แรงมันตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ นึกภาพตามนะครับ เราถือของหนักๆแล้วเดินไปข้างหน้า แรงที่เรายกของมันชี้ขึ้น แต่เราเดินไปข้างหน้า แบบนี้แหละครับ แรงยกของเราได้ไม่ทำงานในทางฟิสิกส์เลย เอาละครับ พอเราเข้าใจเรื่องงานกันแล้ว ทีนี้เราลองมาดูกันต่อดีกว่าว่า ไอ้เจ้างานเนี่ย มันไปเชื่อมโยงกับการเคลื่อนที่ และสิ่งที่เราเรียกว่าพลังงานได้ยังไง นี่คือความเชื่อมโยงที่แบบส่งพลังมากๆเลยนะครับ คือการที่เราทำงานให้กับวัตถุเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นงานบวกหรืองานลบก็ตาม มันคือการที่เราเข้าไปเปลี่ยนแปลงพลังงานของวัตถุนั้นโดยตรงเลย พูดง่ายๆก็คือ งานเป็นเหมือนกลไกในการส่งผ่านพลังงาน หรือไม่ก็ดึงพลังงานออกจากวัตถุนั่นแหละค่ะ และพลังงานที่ว่าเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่โดยตรงเลยนะ เขามีชื่อเรียกเฉพาะให้มันครับว่า พลังงานจลน์ วัตถุทุกชิ้นเลยนะครับที่กำลังเคลื่อนที่อยู่เนี่ยล้วนมีพลังงานจลน์อยู่ในตัวเสมอ ซึ่งขนาดของมันจะขึ้นอยู่กับ สอง อย่างครับ คือมวลกับความเร็ว แต่ที่น่าสนใจมากๆ คือความเร็วเนี่ยมีผลเยอะกว่ามหาศาลเลย เพราะในสูตรเนี่ยมันถูกจับไปยกกำลังสองเลยนะครับ และนี่ครับ คือสมการที่เชื่อมโยงทุกอย่างที่เราพูดมาเข้าด้วยกัน สิ่งนี้เรียกว่า ทฤษฎีบทงานพลังงานจลน์ครับ มันบอกเราง่าย ๆ เลยว่า งานทั้งหมด หรืองานสุทธิที่เกิดขึ้นกับวัตถุเนี่ยจะมีค่าเท่ากับพลังงานจลน์ที่เปลี่ยนแปลงไปพอดีเป๊ะๆเลยครับ ถ้าเราทำงานเป็นบวกให้มัน พลังงานจลน์มันก็จะเพิ่มขึ้น วัตถุก็จะเร็วขึ้น ง่าย ๆ แบบนั้นเลย แต่พลังงานเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีแค่ในรูปแบบของการเคลื่อนที่เท่านั้นนะ มันยังสามารถถูกเก็บสะสมเอาไว้ เพื่อรอใช้งานในอนาคตได้ด้วยครับ ลองนึกภาพตามนะครับมะพร้าวลูกหนึ่งที่อยู่บนยอดต้นไม้สูงๆ ตอนนั้นเนี่ยมันยังอยู่นิ่งๆ ใช่ไหมครับ แปลว่ามันไม่มีพลังงานจลน์ แต่เราทุกคนรู้ดีว่าถ้ามันตกลงมาเมื่อไหร่แล้วก็ โอ้โห มันจะมีความเร็วสูงมาก นั่นก็แปลว่ามันต้องมีพลังงานบางอย่างที่ถูกเก็บเอาไว้ในตัวมัน เพียงเพราะว่ามันอยู่ที่ตำแหน่งสูงๆ แค่นั้นเองครับ พลังงานที่ถูกเก็บสะสมไว้นี่แหละครับ เราเรียกมันว่าพลังงานศักย์ ชื่อมันก็บอกตรงๆเลยนะ ว่ามันคือพลังงานที่มีศักยภาพ พร้อมที่จะถูกปลดปล่อยออกมาเพื่อไปทำงาน หรือเปลี่ยนเป็นพลังงานรูปแบบอื่นได้นั่นเอง ทีนี้พลังงานศักย์ที่เราเจอกันบ่อยๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ หลักๆ เลยจะมีอยู่ สอง ประเภท อย่างแรกคือ พลังงานศักย์โน้มถ่วง อันนี้จะเกี่ยวกับความสูงของวัตถุในสนามโน้มถ่วงของโลก ยิ่งสูง ยิ่งมีเยอะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ พลังงานศักย์ยืดหยุ่นครับ อันนี้จะเก็บอยู่ในวัตถุที่มันเปลี่ยนรูปร่างได้ อย่างเช่นสปริงที่เรากดมันลงไป หรือหนังสติ๊กที่เราง้างเอาไว้ นั่นแหละครับ พลังงานเพียบเลย เอาละครับ ตอนนี้เรารู้จักทั้งพลังงานจลน์ ซึ่งก็คือพลังงานของการเคลื่อนที่ และพลังงานศักย์คือพลังงานที่เก็บสะสมไว้ ตอนนี้ล่ะครับ เราจะมาพูดถึงกฎที่ถือว่าสำคัญที่สุดข้อหนึ่งในจักรวาลกันเลยทีเดียว กฎข้อนี้เนี่ยฟังดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ มันคือกฎการอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งบอกเอาไว้ว่า พลังงานทั้งหมดในระบบปิดเนี่ยจะมีค่าคงที่เสมอ มันไม่เคยหายไปไหนครับ แค่เปลี่ยนจากรูปแบบหนึ่งไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเอง เรามาดูตัวอย่างการตกของวัตถุกันดีกว่าครับ จะได้เห็นภาพชัดๆ ที่จุดสูงสุดเลยนะ วัตถุจะหยุดนิ่งแป๊บหนึ่งใช่ไหมครับ จังหวะนั้นแหละ พลังงานจลน์เป็นศูนย์ แต่ในขณะเดียวกัน พลังงานศักย์ของมันจะพีคที่สุดเลย เพราะมันอยู่ที่ตำแหน่งสูงสุด พูดง่ายๆ คือ พลังงานทั้งหมดของระบบตอนนั้นเนี่ยถูกเก็บเอาไว้ในรูปของพลังงานศักย์ล้นๆเลยครับ แล้วพอวัตถุมันเริ่มตกลงมา ความสูงของมันก็ลดลงเรื่อยๆ ซึ่งก็หมายความว่าพลังงานศักย์มันกำลังลดลง อ้าว แล้วพลังงานที่หายไปเนี่ยมันไปไหนล่ะ มันไม่ได้หายไปไหนเลยครับ มันกำลังถูกเปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานจลน์ยังไงล่ะครับ ซึ่งก็เลยทำให้วัตถุมีความเร็วเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง และในจังหวะสุดท้ายเลยครับ ก่อนที่มันจะกระแทกพื้น ตอนนั้นวัตถุอยู่ที่ระดับความสูงต่ำที่สุด พลังงานศักย์ก็เลยน้อยที่สุด ในทางกลับกัน พลังงานศักย์ที่เคยเก็บไว้ทั้งหมด ตอนนี้มันได้เปลี่ยนมาเป็นพลังงานจลน์เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมวัตถุถึงมีความเร็วสูงสุดในจังหวะนี้เองครับ และนี่ก็คือหน้าตาของกฎการอนุรักษ์พลังงานในทางคณิตศาสตร์ครับ มันบอกว่าผลรวมของพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์หรือที่เราเรียกรวมๆว่าพลังงานกลเนี่ย ณ จุดเริ่มต้นจะต้องมีค่าเท่ากับผลรวมของพลังงานณจุดสุดท้ายเสมอ พลังงานมันก็แค่สลับไปมาระหว่างสองรูปแบบนี้เท่านั้นเองครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามีความรู้ครบเครื่องแล้วนะ ทั้งเรื่องงาน พลังงานจลน์ พลังงานศักย์และกฎการอนุรักษ์พลังงาน ได้เวลาที่เราจะย้อนกลับไปตอบคำถามแรกสุดของเรากันแล้วครับ แล้วตกลงว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบนสไลเดอร์น้ำกันแน่ ทำไมเราถึงเร็วขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องมีเครื่องยนต์อะไรเลย ตอนนี้แหละครับ เราสามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยหลักการฟิสิกส์แล้ว เรื่องราวทั้งหมดมันเป็นแบบนี้ครับ เริ่มจากขั้นแรกเลยนะ ตอนที่เราเดินขึ้นบันไดเรากำลังออกแรงทำงานสู้กับแรงโน้มถ่วง งานที่เราทำเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนครับ แต่มันถูกเปลี่ยนไปเก็บสะสมในร่างกายเราในรูปของพลังงานศักย์โน้มถ่วง พอเราไปถึงจุดสูงสุด โอ้โห พลังงานศักย์ของเราเนี่ยเต็มเปี่ยมเลย จากนั้นพอเราเริ่มไถลตัวลงมา ความสูงมันลดลง พลังงานศักย์ที่เก็บไว้ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์อย่างต่อเนื่อง เราก็เลยเร็วขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็เร็วขึ้น จนกระทั่งถึงพื้นน้ำซึ่งเป็นจุดที่พลังงานศักย์เกือบทั้งหมดเนี่ยได้แปรสภาพมาเป็นพลังงานจลน์เรียบร้อยทำให้เรามีความเร็วสูงสุดในตอนนั้นนั่นเองครับ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของเรื่องงานและพลังงานครับ เห็นไหมคะว่าฟิสิกส์เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในตำราเรียนยากๆนะครับ แต่มันซ่อนอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาเลย ทีนี้ลองมองไปรอบๆตัวสิครับ ว่าเราจะเห็นการแลกเปลี่ยนระหว่างพลังงานศักย์กับพลังงานจลน์แบบนี้ได้ที่ไหนอีกบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการโยนลูกบอลขึ้นฟ้า การแกว่งชิงช้า หรือแม้แต่รถไฟเหาะตีลังกา ทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนเป็นการเต้นรำที่สวยงามระหว่างพลังงานสองรูปแบบนี้ทั้งนั้นเลย แล้วมีใครนึกออกอีกบ้างไหมครับ ว่าเจอการเต้นรำแบบนี้ที่ไหน